สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้เราอยู่ในช่วง 10 เกมมือถือใหม่น่าเล่นประจำสัปดาห์กันอีกแล้วนั่นเองท่านผู้ชมครับในสัปดาห์ที่ผ่านมาก็มีเกมที่น่าสนใจเยอะเลยนะครับเกมที่คนสนใจเยอะก็น่าจะเป็นในส่วนของตัว Ark Mobile Ultimate Edition นั่นเองนะครับที่เป็นเกมเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์นะจะมีข่าวคราวทุกอาทิตย์นะครับที่จะมาแนะนำท่านผู้ชมเช่นเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในสัปดาห์นี้นะครับมีเกมไหนน่าสนใจบ้างที่เป็นเกมเปิดใหม่แล้วก็มีข่าวเกมมือถืออะไรที่น่าสนใจบ้างอีกเช่นเดิมก่อนที่จะไปรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วไปรับชมกันเลย Architect Land of Excel ก็เปิดตัวกันเป็นอย่างทางการแล้วในงาน G-Star 2024 ที่ผ่านมานะครับสำหรับเกม Architect Land of Excel เป็นเกม Open World MMO น้องใหม่นะครับที่พัฒนาด้วย Unreal Engine 5 ในเกมนี้ก็จะมีหลายอาชีพให้เราได้เล่นกัน ไม่ว่าจะเป็น Hunter Mage Warrior Priest Assassin นะครับมาค่อนข้างครบครันนั่นเอง เขาปล่อยในส่วนของตัวอย่างให้เราได้ชมกัน โดยเกมนี้นะครับจะมีให้เล่นทั้ง PC แล้วก็มือถือน่าจะมาแบบ Cross Platform มาพร้อมแผนที่ขนาดใหญ่แบบ Open World นั่นเองท่านผู้ชมครับ มีพวกระบบปีนป่ายภายในเกมเพิ่มเติมด้วยนะ ใครที่สนใจเกมที่เป็น Open World MMO แบบนี้ชอบกราฟิกแบบนี้รอติดตามเกมนี้ได้เลย Rainbow Six Mobile เกมมือถือ Rainbow Six เปิดตัวแบบ soft launch ในอาทิตย์ที่ผ่านมานั่นเอง เกมนี้สามารถเล่นกับเพื่อนได้มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลย ตัวเกมนี้จะมีกำหนดเปิดให้บริการที่ไทยตอนไหนนะครับ คือณตอนนี้ยังไม่มีนะ มีเพียงแค่รายละเอียดการพัฒนาเนาะ ทางค่ายเกมนะครับเขาจะแบ่งรายละเอียดการพัฒนาเป็น 3 เฟสนะครับ เฟส 1 ในการพัฒนาพวกระบบต่างๆนะครับ เฟส2นะครับทำยังไงให้ผู้เล่นกลับมาหรืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็เฟสสุดท้ายนะครับจะเป็น Final จะเปิดแบบ global launch นะครับก็เปิดแบบ worldwide อะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมครับณตอนนี้ตัวเกมยังอยู่ที่เฟส1เลยท่านผู้ชมครับนะขนาดเปิดให้ test หลายรอบแล้วก็เพิ่งเปิด soft launch อย่างเป็นทางการนั่นเองนะครับใครที่อยากจะลองเล่นไปลองเล่นใน store ต่างประเทศก่อนนะครับส่วนไทยนะรอลุ้นปีหน้านะว่าจะได้เล่นกันหรือเปล่า King Arthur Legend Rise เกมมือถือมหาสงคราม King Arthur นั่นเองมาพร้อมกราฟิกอลังการงานสร้าง โดยเกมนี้ผู้เล่นจะได้ผจญภัยตามเนื้อเรื่องของตัวเกมนะครับ แต่การต่อสู้ของเกมนี้จะเป็น Turn Based RPG นั่นเองนะครับ ก็คือสลับฝั่งกันโจมตีเนาะ ตัวละครจะมีทักษะที่แตกต่างกันไป ไม่ว่าจะเป็น King Arthur ของเราเองนะครับ สามารถใช้พวกดาบไฟนะครับ ดาบน้ำแข็งหรืออะไรแบบนี้ได้ด้วยนะ คือในเกมนี้มันจะมีอาวุธธาตุที่เราสามารถเปลี่ยนได้ทั้งหมด 3 ธาตุด้วยกันนะครับ มีตัวละครให้เราเล่นมากมาย ตัวละครที่เขาให้เล่นนะ ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเนาะสำหรับใครที่รอ store ไทยนะครับนะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนแล้วนะครับ ทั้ง Android แล้วก็ iOS ส่วนกำหนดเปิดให้บริการคิดว่าน่าจะเป็นปลายเดือนพฤศจิกายนนี้นั่นเอง ใครสนใจไปลงทะเบียนกันได้เลย สามก๊ก Origin เกมมือถือสงครามสามก๊กในรูปแบบใหม่นั่นเองที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยสำหรับตัวนี้ก็จะมาในแนว RPG เหมือนเดิมนะครับ มีพวกโหมดเนื้อเรื่องต่างๆ ให้เราได้เล่นกันนะครับ แล้วก็มีการทำสงครามต่างๆ หรืออะไรแบบนี้เนาะ มีในส่วนของการสุ่มพวกกาชาอะไรพวกนี้ด้วยนะตอนนี้นะครับทางค่ายเกมนะครับมีในส่วนของการแจกโค้ด7วัน7โค้ดอะไรแบบนี้ด้วยนะ ใครที่เล่นเกมนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาโค้ดใต้คลิปไปกรอกได้เช่นกันครับ Haikyuu Touch the Dream เกมมือถือมาใหม่จากอนิเมะ Haikyuu คู่ตบฟ้าประทานนั่นเองที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้บริการใน store ประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองท่านผู้ชมสำหรับเกมตัวนี้การเล่นจริงๆก็คือจะเป็นการแข่งวอลเลย์บอลนะครับเราจะทำการกดการ์ดอย่างเช่นการ์ดเซิร์ฟการ์ดรับหรืออะไรแบบนี้นะในส่วนของตัวการ์ดนะครับมันจะมีในส่วนของการกดแบบ bad แบบ good ด้วยนะครับมันจะมีจังหวะในการเลือกถ้าเลือกผิดก็จะ fail ไปหรืออะไรแบบนี้เนาะในเกมนี้จะมีตัวละครให้เราเลือกมากมายที่ขาดไปไม่ได้เลยก็คือกาชานั่นเองท่านผู้ชมครับสำหรับใครที่เป็นแฟนเกม Haikyuu นะครับอนิเมะกู้ตบฟ้าประทานนะครับไปลองดูกันได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยครับ Soul Land New World เกมมือถือตำนานภูตถังซานนี่ครับเป็น Open World MMO มีภาษาไทยภายในเกมด้วยมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลยนะ ตอนนี้ตัวเกมก็เปิดให้เล่นแล้วทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยเลยนั่นเอง โดยเกมนี้นะครับจะเป็นการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ จุดที่น่าสนใจก็จะเป็นในส่วนของการหาพวกวงแหวนหรืออะไรแบบนี้นะ ตามอนิเมะหรือตามมังงะเลยนั่นเองท่านผู้ชมครับ ใครที่เป็นแฟนตำนานภูตถังซานนะครับ ก็ลองดูเกมนี้ได้เลยทั้ง Android แล้วก็ iOS ใน Store ประเทศไทยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ อยู่ใต้คลิปเนาะก็จะมีในส่วนของตัวพวกโค้ด Soul Land New World ด้วยนะครับ อย่าลืมเอาไปกรอกใช้กันด้วยนะ Game of Thrones King Road เกมมือถือจากซีรีส์ดัง Game of Thrones นั่นเองผู้ชมครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับ พัฒนาโดยค่าย Netmarble ที่ในงาน G-Star 2024 นะครับ ได้เปิดในส่วนของตัวอย่าง gameplay เพิ่มเติมให้เราได้ชมกันนะ เราจะได้เห็นบรรยากาศพวกโจรสโนนะครับ หน่วยพิทักษ์ราตรีหรืออะไรแบบนี้เพิ่มเติมอีกนะครับ เห็นเขาบอกว่าเกมนี้นะครับจะมาในรูปแบบการเล่นแบบ Open World นะครับ ส่วนการโจมตีน่าจะเป็น RPG อีกหรือเปล่าต้องรอติดตามกันอย่างเป็นทางการนั่นเองท่านผู้ชมครับ แล้วก็เกมนี้นะครับกำหนดเปิดให้บริการยังไม่มีออกมานะ น่าจะเป็นแฟนซีรีส์ค่อนข้างเยอะนะสำหรับ Game of Thrones นะครับ ใครที่สนใจก็รอติดตามกันดีๆแล้วกัน Cube World เกมมือถือเอาชีวิตรอดที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโปเกมอนแล้วก็ Palworld นั่นเองนะครับ มีกราฟิกสไตล์พวก Genshin Impact หรืออะไรแบบนี้ด้วยนะ สามารถเล่นกับเพื่อนไปเยี่ยมชมเพื่อนๆที่บ้านได้ด้วยนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะให้ผู้เล่นออกผจญภัยในโลก Open World ที่เต็มไปด้วย monster นะครับ สามารถจับพวก monster ต่างๆ มาใช้ทำงานที่บ้านเราได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้ การขุดหินนะครับ การช่วยทำงานฝีมือต่างๆ หรืออะไรแบบนี้นะครับ สามารถทำฟาร์มได้ ที่สำคัญคือมาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลย ที่นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลองเล่นแล้วนะครับ ตัวเกมนี้เนาะจะพัฒนาโดยค่าย ที่มีสตูดิโอนะครับ ก็คือค่ายของทาง Tencent นั่นเองคุณผู้ชมครับสำหรับใครที่สนใจไปลองดูกันได้เลย ไม่รู้ว่านะตอนนี้ตัวเกมปิดลงทะเบียนผู้เล่นใหม่หรือยังนะ Blade of God X เกมมือถือแอคชั่นที่ได้แรงบันดาลใจมาจาก Dark Souls นั่นเอง เกมนี้นะครับก็จะเป็นเกมที่ผู้เล่นจะได้เล่นตามเนื้อเรื่องต่างๆ ภายในเกมจะมีตัวละครให้เราเลือกอยู่ประมาณสัก 3-4 ตัวละครนะครับ ตัวละครแต่ละตัวก็จะใช้อาวุธที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ ตัวเกมนี้มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงเลย ตัวเกมเคยเปิดให้บริการในจีนมาก่อน แล้วก็นะตอนนี้ตัวเกมเปิดให้ลงทะเบียนใน store ประเทศไทยทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนั่นเอง โดยเกมมีกำหนดเปิดให้บริการวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับ ถ้าไม่โดนเลื่อนอีกเช่นเดิม Ark Ultimate Mobile Edition เกมมือถือเอาชีวิตรอดไดโนเสาร์สามารถเล่นกับเพื่อนได้มาพร้อมกราฟิกคุณภาพสูงที่นะตอนนี้ทางค่ายเกมได้เปิดเผยตัวอย่างตัวเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับ ในตัวอย่างนี้ก็จะเห็นในส่วนของตัวแผนที่นะครับ แล้วก็แอนิเมชันการเคลื่อนไหวของตัวละคร แล้วก็ตัว gameplay ต่างๆ ภายในเกมด้วยนั่นเองคุณผู้ชมครับ ส่วนกำหนดเปิดให้บริการจริงๆของเกมนี้นะครับเขาพยายามพัฒนาให้เปิดให้บริการก่อนวันที่ 25 ธันวาคมนั่นเองคุณผู้ชมครับ เป็นข้อมูลที่อัปเดตล่าสุดในอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนั่นเองเนาะก็เห็นตัวอย่าง gameplay กันไปแล้วนะครับ มีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับตัวเกมนี้ ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ มือถือไม่รองรับหรือรองรับยังไงก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เช่นกันนะครับเดี๋ยวถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมเกี่ยวกับเกม Ark Ultimate Mobile Edition ก็จะมาทำคลิปแน่นอนนะครับ จะอัปเดตให้อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามีข่าวสารเพิ่มเติมเราจะมาพบกันอีกนะครับ ผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ